สวัสดีค่ะ และนี่คือเบนเล่จังเกิลค่ะ วันนี้นะคะเบลเล่ก็จะมาดูคลิปวิดีโอไปพร้อมๆกับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าคลิปนี้นะคะเราได้ทำการแอบถ่ายลิซ่าค่ะ เพราะถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้แอบถ่ายปกติเวลาไม่ได้ถ่ายก็จะพูดลิซ่าเฮ้ยลิซ่าอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็จะมองที่เบลเล่คนเดียวถูกไหมคะ แล้วเขาก็จะโยกเยกอะไรเงี้ยไม่ทำอะไร แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราแอบถ่ายปฏิกิริยาเขาเนี่ยระหว่างแต่ละวันว่าเขาทำอะไรบ้างเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เห็นค่ะว่าตามธรรมชาติของเขาเนี่ยลิซ่าเนี่ยทำอะไรบ้างจริงๆนะคะ ไม่ใช่แบบการที่แบบนั่งคุยกับเบลเล่นะคะ ส่วนใหญ่คลิปนี้ก็คือจะเป็นการแอบถ่ายนะคะ จะมีแค่บางคลิปที่แบบเออเราคุยกับเขาอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าพัฒนาการของเขาเนี่ยก้าวกระโดดไปขนาดไหนนะคะ วันนี้นะคะก็เลยรวบรวมมาให้ทั้งหมด เจ็ด วันเลยค่ะ เพราะว่าหายไปหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหมคะ ก็เนี่ยแหละค่ะคลิปทั้งหมดที่ได้รวบรวมมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ จะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปดูกันที่วันแรกกันเลยค่ะ แอบถ่ายเขามืดนิดนึงนะคะ เพราะตอนนั้นตอนเช้าไม่อยากเปิดไฟเดี๋ยวแสบตา ดูสิเขาเล่นยังไงของเขาแต่ละวัน <laughs> โดนจับได้ซะแล้ว <laughs> เขารู้ว่าเราแอบถ่ายเขาอยู่มีการเกาหน้าแก้เขินด้วยนะเนี่ย เขินจึง เอ๊ะ กล้องหรือเปล่านะไม่เล่นหรือเปล่านะใช่ไหมเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคลิปที่เพื่อนๆชอบกันมากแน่นอนค่ะ เพราะว่าหลายๆคนเขียนมาบอกว่าชอบเสียงสะอึกลิซ่ามากๆเลย ลิซ่าเนี่ยสะอึกน่ารักมากๆเลย สะอึกน่ารักจริงๆค่ะ เวลาสะอึกนี่อยากจะสะอึกตามเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
Five minutes later.
อันนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนกับว่าแต่ละวันที่เขาเล่นนะคะ ว่าเขาเล่นอะไรทำอะไรอะไรอย่างนี้บ้าง เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วของที่เล่นที่เล่นที่ชอบที่สุดน่าจะเป็นอันนี้แหละค่ะ เพราะว่ามันดึงได้แล้วมันก็สั่น <laughs> มีดูดูขาน่ารักมากค่ะตั้งตั้งน่ารัก แต่จริงๆเวลาเขาเล่นเครื่องของเล่นอันเนี้ยเราจะรู้ทันทีว่าเขาเล่นอยู่เพราะว่าเสียงผ้าตัวเนี้ยมันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไง ถ้าเกิดอยากจะรู้ว่าลิซ่าตื่นหรือยังก็จะฟังได้จากอันนี้นะคะ โดนจับได้อีกแล้ว <laughs> เป็นการถ่ายที่ไม่เนียนเลยวะ แอบถ่ายนะเนี่ย นี่ขนาดแอบถ่ายนะยังรู้ขนาดเนี้ย รู้สึกสีฟ้าเนี่ยจะเป็นอันที่สั่นได้นะคะ สี เอ้ย อันกล้วยจะสั่นไม่ได้ ฝึกกำลังมือมั้ง ดึง อ่า นี่นี่นี่ชอบ เนี่ยรู้ตัวอีกแล้ว แต่ถ่ายหันมีการมันเหล่มามองด้วยนะ ถ้าดูดีๆเดี๋ยวจะเห็นตอนที่มันสั่นนะคะ ของเล่นชิ้นนี้ เวลาดึงอ่ะ ท่านั่งน่ารักอ่ะ <laughs> นี่นี่นี่อันนี้น่ารักโย่หวัดดี <laughs> หวัดดีมนุษย์ <laughs> อันเนี้ยเศร้ามาก กัด กัดเขานอนหมอนโปรดของเบลเล่ปกติไม่เคยเล่าไปแล้วใช่ไหมตอนแรกไม่เล่าไปแล้วใช่ไหมคะว่าแบบเบลเล่ชอบเอาไอ้ตัวเนี้ยมาถูถูแล้วก็ดมใช่ไหมคะดูตอนเนี้ยไม่กล้าละเหม็นน้ำลายนะคะ ลิซ่าชอบอมไอ้ตรงเขานี่มากเลยอ่ะ แล้วก็กัดอ่ะแต่ไอ้รอยกัดนี้เอ้แต่แต่รอยแต่รอยขาดอันนี้ไม่ใช่ของลิซ่านะของเบลเล่นะเบลเล่เป็นคนทำมันขาดเอง โอ้น้ำลายเต็มเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะเรายกให้เขาไปแล้วเนาะ เขาชอบมากวันไหนไม่มีนะโอ้โหนอนไม่ได้โอเคนะคะวันที่หนึ่งจบไปแล้วไปต่อกันที่วันที่สองกันเลยนะคะชุดนี้น่ารักมากเป็นชุดมิกกี้เมาส์ค่ะแต่ว่าไม่ได้เห็นข้างหน้าเท่าไหร่นะคะแต่ว่าคลิปอื่นนะมีให้เห็นข้างหน้าอยู่ก็ลองไปย้อนดูได้นะคะชุดนี้น่ารักจริงๆเห็นแล้วอยากใส่เลยอะเดี๋ยวต้องไปหาเสื้อคู่กันนะคะเป็นแม่ลูกไปดูกันเลยค่ะ ดูซนไหม เดี๋ยวได้ตกหงายหลังลงมาแต่ไม่เป็นไรนะคะไปอยู่ข้างหลังไปเล็บรอประคองเขาอยู่ไม่ต้องห่วงนะคะเรื่องนี้ นี่อันนี้ก็ชอบกระจกชอบมองมองทุกวันฉันสวยหรือยังนะ <laughs> ของเล่นทุกชิ้นมีกระจกหมดเลยนะคะให้เขาแบบเออมองตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่รู้ของเล่นเด็กทำไมชอบมีกระจกน้องแปลกเหมือนกัน นี่นี่นี่ <laughs> จับได้แล้วจับได้ทุกวัน <laughs> เนี่ยเขาก็จะชอบโยกเยกอย่างเงี้ยของเขามีอยู่ครั้งหนึ่งโยกเยกอย่างเงี้ยแล้วก็กินอิ่มๆมีอ้วกมานิดนึงด้วยนะคะเราก็ต้องแบบบอกลิซ่าแบบใช้สายตาดุว่าแบบลิซ่าไม่โยกนะคะแบบใจแบบคือกินอิ่มๆอย่าเพิ่งเล่นอย่างนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาชอบแบบออกกำลังกายอย่างนี้อย่างเงี้ย เนี่ยไปเลยดุเขาละเห็นปะ <laughs> นอนเลย <laughs> น่ารักมากอันเนี้ยใช้สายตาดุเดี๋ยวเราไปต่อกันที่วันที่สามเลยนะคะวันที่สามนะคะจะไม่ค่อยมีอะไรมากค่ะก็จะเป็นการทำกิจกรรมเดิมๆนะคะเขาจะตื่นมาเล่นของเล่นของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยกเยกไปมาแล้วก็นอนนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าเขาชอบของเล่นนี้จริงๆหรือเปล่า อืมกอดหมอนน่ารักเนาะ นี่เพิ่งตื่นยังแบบเบลอๆยังตั้งสติไม่ได้นะ แต่น้ำลายแบบเต็มเลยอะ ไปหุบปากหน่อยลิซ่า น่ารัก เช็ดตาด้วยให้ขยี้ตา
A few minutes later.
เห็นไหมของเล่นเดิม ชิ้นเดิมแต่ก่อนจะเห็นว่าเออเนี่ยชอบเล่นกล้วยข้างๆอันฝั่งทางด้านเนี้ย เดี๋ยวดูตอนนี้ดีเห็นบ้างไม่สนใจละไปสนใจของเล่นใหม่ไอ้กล้วยนี้แบบเป็นหมาหัวเน่าไปเลยตอนเนี้ย กับน้องลิงสีสีแดงกับสีฟ้าโดนจับได้อยู่จับได้ทุกวันไปเลยไม่เป็น ไม่มีความเป็นมือโปรเลยนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่วันที่สี่กันเลยนะคะวันที่สี่นี่บอกเลยก็จะเปลี่ยนไปเล่นกล้วยแล้วค่ะอันตรงกลางนะคะแต่อันนี้สั่นไม่ได้นะคะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออเขาเล่นอยู่แค่อันเนี้ยอยากลองหาของเล่นใหม่ให้เขาบ้างแล้วก็เลยหาพี่หมีมาให้เขาค่ะเดี๋ยวเราดูนะคะปฏิกิริยาตอนที่เขาเจอหน้าหมีเนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะคะไปดูกันเลยค่ะ จริงๆเขาเล่นบนอยู่อย่างเงี้ยนะคะ เวลาเห็นกล้วยต้องเอาเข้าปาก งงมากลิงรู้ได้ยังไงว่าอันไหนเอาเข้าปากได้อันไหนกินได้ ไปดูได้ย้อนย้อนดูในคลิปเก่าๆนะเห็นกล้วยก็คือเอาเข้าปากตลอด อันอื่นจะไม่ค่อยเอาเข้าเท่าไหร่ เล่นอะไรดีวะ ลิซ่าจะจับสองอันเลยเหรอ นี่ตุ๊กตาที่บอกพี่หมี
นี่หาเพื่อนมาให้ลิซ่าแล้ว
เราเราดูปฏิกิริยาเขา
คุยกับเพื่อนเหรอคะ คุยกับเพื่อน เออคุยกับพี่หมีหน่อย พี่หมีจะมานอนเป็นเพื่อนลิซ่า โอเคไหมลิซ่าให้พี่หมีมานอนด้วยได้ไหมคะ ได้หรือเปล่า ไม่คุยละกำลังงงตัวอะไรวะ ขอพี่หมีนอนด้วยได้ไหม กำลังงงหาไข่วะอ่ะพี่หมีนั่งข้างๆลิซ่าอ่ะ เออให้พี่หมีนั่ง อ้าว ฮัลโหล
ก็จากที่บอกนะคะว่าเดี๋ยวนี้พัฒนาการของเขานะคะเริ่มก้าวกระโดดไปไกลไวมากๆเลยนะคะถือว่าแบบโอ้โหแบบน่าตกใจนะคะไม่ไม่รู้ว่าแบบเออแบบคนอะไรเงี้ยเป็นขนาดนี้หรือเปล่าเพราะเบลเล่ก็ไม่เคยเลี้ยงเด็กมาก่อนเดี๋ยวนี้นะคะลิซ่าก็เริ่มที่จะออกจากบ้านได้แล้วนะคะก็แต่ก่อนเนี้ยเบลก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเขาไม่กล้าที่จะออกจากบ้านเขาเลยเพราะเขารู้สึกว่าที่บ้านเนี้ยมันปลอดภัยใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวนี้พอเราแบบกับนั่งอยู่ข้างนอกแล้วบอกให้เขาออกมาหาเราอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มกล้าที่จะออกมาแล้วนะคะอ๋อบอกเลยว่ามีการพยายามปิดประตูบ้านเองด้วยนะคะแต่ว่าแบบเหนื่อยเห็นแล้วเหนื่อยแทนนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ตกลงจะเข้าหรือจะออก
ออกไม่ออกพี่
อาลิซ่า Good night Good night Good night จ้า
เดี๋ยวได้ฟาดหน้า
เออตังก็ไม่มีอยู่อ้าว ถ้าไม่มีหมอนฟาดไปแล้ว Good night สนุกไหม เกือบแล้วเกือบแล้วไม่เป็นไร จับตรงนั้นแหละเออแล้วถอยหลังเข้าไปลูก
ขาขึ้นด้วย
ใกล้แล้วลิซ่า กลับมาเริ่มต้นใหม่
เอาผ้ามา
สู้ๆสู้ๆ กลับที่เก่า คืนนี้จะได้ปิดประตูไหม
เห็นว่าดูขาดูการเดินของเขาพัฒนาการเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เอาใจช่วยลิซ่ากันนะคะ
โอ๊ย
เอ้ยจบแล้วจบไปแล้วนะคะกับวันที่สี่นะคะเดี๋ยวเราไปต่อที่วันที่ห้าเลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นของเล่นชิ้นใหม่ที่ซื้อมาให้ค่ะเพราะว่าของเล่นชิ้นนี้คือทำได้หลายอย่างมากเลยฝึกนู่นฝึกนี่ได้การหยิบของใส่กล่องหรือว่าแบบเออหมุนแบบเป็นเพลงตีอะไรอย่างเงี้ยตีกลองเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าลิซ่าจะเล่นได้หรือเปล่าแต่ว่ารีวิวของเล่นชิ้นนี้เล็กก็ต้องขออนุญาตไปรีวิวอีกคลิปหนึ่งนะคะเพราะว่าคลิปเนี้ยเนื่องจากลิซ่าเขาไม่ค่อยพร้อมจะถ่ายเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเขายังตื่นเต้นกับของเล่นใหม่อยู่เขาจะแบบมีความกลัวว่ามันคืออะไรเพราะมีเสียงออกมาหน้าเนอคางเคิงชนหมดเลยก็เลยแบบว่าเออไว้ค่อยถ่ายวันหลังแล้วกันนะคะจะเป็นไงไปดูกันต่อเลยค่ะวันที่ห้าค่ะ
นี่ของเล่นใหม่ลิซ่า ลำโพงอุ้ยเจ็บเป้าเจ็บเป้า เจ็บเป้าขอโทษ ขอโทษนะ เพียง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 หาย แล้วคุณเธอเขาก็
สงสารเจ็บแทนเลย
จะเข้าคอของเธอเข้าบ้านของเธอแล้ว ใช่ไหมเข้าไหม เข้าไหมอ๋อต้องเอาหมอนไปด้วยเหรอ <laughs> หมอนเน่า หมอนเน่ามามาหาเจเจมา มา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 โอ้ โอ้
ก็จากที่ทุกคนเห็นในคลิปที่แล้วนะคะว่าเอ้ยหมอนหนอนหายไปไหนกลายเป็นหมอนหมอนหมูแทนนะคะ <laughs> หมอนหนอนหมอนหมูโอ้ยพูดยากมาก โอเคก็จะอธิบายให้ฟังก่อนนะคะว่าเนื่องจากว่าเราก็ต้องมีการเอาหมอนไปซักใช่ไหมคะมีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะเอาหมอนหนอนไปซักเนี่ยแล้วลิซ่าเขาไม่ยอมนอนเลยค่ะเพราะว่าหาหมอนนอนไม่เจอคือไม่เรียกว่าตอนเด็กๆหลายๆคนก็อาจจะแบบเป็นอย่างนี้นะคะก็คือเหมือนกับว่าแบบเฮ้ยปกติเรากอดอันนี้อยู่ทุกวันอะวันนี้มันหายไปนอนไม่ได้ไม่ยอมนอนอุตส่าห์หาหมอนอื่นมาแทนให้ก็ไม่เอาก็คือแบบเหมือนกับออกห่างเลยคือแบบฉันไม่เอาอันนี้ไม่ใช่หมอนของฉันฉันไม่เอาอะไรเงี้ยยอมไปนอนขดตัวแบบเหมือนกับไม่ยอมซุกอะไรเลยอะเพราะว่าแบบอาจจะงอนด้วยมั้งว่าใครเอาหมอนนอนฉันไปก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเดี๋ยวหมอนนอนกลับมาจะต้องมีการแบบผัดกันกับหมอนหมอนหมูเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราอะให้เขาแบบอยู่กับหมอนอันนี้แค่อย่างเดียวใช่ไหมคะเวลาสมมติว่าแบบวันนึงเกิดมันขาดหรือเราเอาไปซักเนี่ยก็จะเกิดอาการแบบนี้ขึ้นอีกค่ะก็คือการไม่ยอมนอนการเหมือนกับแบบเหมือนกับว่างอนหรือแบบ ยอมไปขดตัวนอนที่อื่น ยอมแบบนอนท่าอื่นโดยที่แบบมันมันไม่ได้สบายตัว ก็เลยรู้สึกว่าเราต้องสอนเขาโดยการที่ว่าแบบเขาจะต้องอยู่ได้กับทุกหมอน ก็เลยมีการว่าเอาเอาหมอนนอนมาให้บ้าง บางวันก็เป็นหมอนหมูบ้าง เอาสลับกันไปสลับกันมาอย่างเงี้ยนะคะคิดว่าวิธีนี้ก็น่าจะเป็นวิธีที่ดีนะคะ ในการที่จะแบบฝึกให้เขาได้อยู่กับได้ทุกอย่างนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่เขาก็เริ่มที่จะแบบเออเรียนรู้ที่จะอยู่กับหมอนได้ทุกๆอย่างนะคะ ตุ๊กตาอื่นๆบางตอนแรกๆนะคะ เขาจะไม่อยู่กับอะไรทั้งสิ้นนะคะ คือฉันไม่ไม่มีหมอนนอนฉันอยู่ไม่ได้ นี่ก็ต้องหัดให้เขาได้แบบเออคุ้นชินคุ้นเคยกับหมอนอื่นๆบ้างนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะแบบมีปัญหาในอนาคตนะคะ น่ารักเนาะเวลาเขาสบตากล้องดูเขาคุยกับพี่หมีเขาอาจจะคุยว่าเธอชื่ออะไร เธอเข้ามาอยู่ในบ้านฉันได้ยังไง
Two hours later.
และนี่ก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องนอนแล้วนะคะ นี่นะน่ารักป่ะเวลาง่วงๆอะไรเงี้ยโอ๊ยดูปากดูปาก หาท่านอนที่แบบสบายตัว คือจริงๆอยากให้ปิดไฟแหละเป็นเลยรู้แสบตา แต่เดี๋ยวขอถ่ายแป๊บเดียวเดี๋ยวปิดให้ นี่กำลังเคลิ้มจะหลับแล้ว น่ารักเนาะ นี่เราก็ต้องตบให้เขานะคะ กล่อมนอนเหมือนเด็กอะค่ะ ปกติเราจะแบบชอบให้ตบตูดมากกว่า แต่ว่าอันนี้พอดีว่ามันมันแบบองศามันไม่ได้นะคะ ก็จะตบตรงนี้เบาๆอะไรเงี้ย กล่อมนอน แล้วก็ต้องร้องเพลง Twinkle Little Star ด้วยนะคะ Twinkle Twinkle Little
Star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
หลับแล้วเห็นไหมคะทุกคนได้บอกแล้วเพลงนี้ใช้ได้ผลนะคะ ไปลองดูกันได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับวันที่หกนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่วันสุดท้ายกันเลยค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่า skill การแอบถ่ายของเล่นเนี่ยดีที่สุดแล้วนะคะ คือเขาไม่รู้ตัวเลยค่ะ เพิ่งเอามาดีวันสุดท้ายนะคะ คือจริงๆแล้วถ้าเกิดเราถ่ายข้างบนอ่ะเขาแบบเงยนิดนึงเขาก็เจอกล้องแล้วใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเราไม่เพิ่งรู้ว่าการถ่ายข้างๆเนี่ยเขาจะไม่สนใจเพราะว่าตาเขาจะโฟกัสอยู่แค่ของเล่นที่อยู่ตรงหน้าเขานะคะเขาจะไม่มองข้างๆมาเลยนะคะ อันนี้วิธีนี้ดีครั้งหน้าใช้อีกนะคะ อันนี้น่ารักคือเล่นเชือกไปมาดึงนู่นดึงนี่ไปมาเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ น่ารักดูดิ นอนสบายดึงอยากรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ น่ารัก เป็นคนที่ทำลายข้าวของเก่งมากเลยนะคะ ผูกอะไรไว้ดึงออกหมดเลยค่ะ แกะแกะเก่งมากบอกเลย ฉลาดมากๆเลยนะนี่ เนี่ยนะขนาดไปเลื่อนกล้องไปมาเขายังไม่นั่นเลย ไม่สนใจ ยังไม่รู้เลยนะว่าเล่นนั่นอยู่อะ เอาเบื่อแล้วเหรอ แต่อันเนี้ยรู้ เพราะว่าพอถ่ายข้างบนแล้วรู้เลยจ้ะ เดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยวเงยหน้าขึ้นมาจ้าเอ๋พอดี เริ่มรู้ละ เริ่มรู้ละ น่ารัก
ลิซ่า
อืม
ไม่ทำเสียงดังแล้วนะ เจเจจะนอนแล้วนะคะ โอเค ขอสักงีบหนึ่งสักสองชั่วโมง เดี๋ยวตื่นมาเล่นใหม่นะ bye bye ลิซ่า ฟังรู้เรื่องปะเนี่ย Good night เจเจก่อนเร็ว เออเจไม่สนละลิซ่าจะเล่นก็เล่นไปเจจะนอน bye โอ้ น่าสงสารเอ็นดูจังเลยไม่มีคนเล่นด้วย แต่ขอสักสองชั่วโมง เดี๋ยวตั้งนาฬิกาปลุกไว้ ไม่ก็อีกสองชั่วโมงลิซ่าก็ปลุกเจเจก็ได้นะ บาย
Two hours later.
น่ารัก เอียงคอด้วย สงสัยอะไรไหมลิซ่าเขาชอบโทรศัพท์เห็นไม่ได้ในโทรศัพท์เนี่ยต้องแบบเฮ้ยอันนี้มันมีไฟออกมานะฉันรู้นะอะไรอย่างเงี้ย นี่เห็นปะคลิปก่อนไปย้อนดูจับยังไงก็ไม่ถึงพยายามคว้าให้ได้เดี๋ยวนี้เห็นดู ยืนได้แล้วแล้วดูคว้าเลยจ้าดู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  พังแน่วันหนึ่งได้พังแน่ขาดแน่นอนรอดูได้เลยว่ามันจะอยู่อีกกี่เดือน โอเคนะคะ ก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะคะ กับคลิปแอบดูลิซ่าเจ็ดวันนะคะ จริงๆก็ไม่เชิงว่าแอบดูนะคะ เพราะส่วนใหญ่นะเขาก็จะรู้ตัวตลอดนะคะว่าเบลเล่แอบดูอยู่นะคะ ก็จะมีแค่แบบบางวันนะคะ ที่ได้แบบเออแบบถ่ายดูว่าเออธรรมชาติดูปฏิกิริยาเขาอย่างเงี้ยเวลาที่เขาไม่ได้เห็นเบลเล่หรือเบลเล่ไม่ได้คุยกับเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็แบบนี้ค่ะเพื่อนๆชอบกันไหมคะคลิปแบบนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ ก็คลิปหน้าเป็นอะไรต่อก็เดี๋ยวต้องรอติดตามนะคะ ไม่บอกเลยนะคะ ว่าเดี๋ยวเบลเล่จะมีรายการใหม่ขึ้นมาในช่องนี้นะคะ ก็จะเป็นรายการอะไรก็ต้องรอติดตามกันหน่อยนะคะ เพราะว่ารายการนี้ก็เป็นรายการที่ตั้งใจทำมากๆเลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ ก็ต้องรอดูค่ะว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ จริงๆวันนี้อยากจะเอาลิซ่าออกมาด้วยนะคะ มาเปิดคลิปด้วยกัน แต่ว่าพอดีว่าเออตอนที่จะเปิดอะพอดีว่ามีแฟนคลับมาหาเขา เขาก็เลยออกไปรับแขกนะคะ ก็เลยไม่ได้มาเปิดด้วยกันเสร็จทีเนี้ยพอเขากลับเข้ามาตอนระหว่างที่เบลเล่ถ่ายอยู่ใช่ไหมเหนื่อยหลับเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปพาไปดูลิซ่าหลับดีกว่านะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้ช่องเบนเล่จังเกิลด้วยนะคะ ใครกด subscribe ให้แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ และอย่าลืมกด follow ใน ไอ จี ด้วยนะคะ เบนเล่จังเกิลนะคะ TikTok ก็มีค่ะ เบนเล่จังเกิลนะคะ แล้วก็แฟนเพจนะคะ เบนเล่จังเกิลเหมือนกันค่ะ ก็ ฝากด้วยนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยววันนี้ได้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันค่ะ ไปดูลิซ่ากันดีกว่าว่าลิซ่าหลับแบบสลบขนาดไหนนะคะ ไปออกไปรับแขกมาค่ะ เดี๋ยวนี้ลูกดังค่ะ ต้องไปรับแขกบ่อยเลยนะคะ มีหลายคนมาอย่างเงี้ย มาหาลิซ่าอะไรอย่างเงี้ย อยากมาแบบมากอดมาอุ้มอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเออวันไหนที่แบบมันเวลามันได้หรือตรงกันหรือเขาแบบไม่ได้แบบเพลียหรือแบบเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็แบบอารมณ์ดีนะคะ ก็จะพาออกไปเจอนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ บ๊ายบาย ไปเลยไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ